ของต้องห้ามหรือว่าของที่ไม่ควรนำเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง สวัสดีค่ะ RealWaew สะใภ้อเมริกาค่ะวันนี้แววก็มานั่งกับคุยกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะวันนี้แววจะมาในหัวข้อเรื่อง ของต้องห้ามหรือว่าของที่ไม่ควรนำเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะถ้าคุณไม่อยากมีปัญหา โดนส่งกลับประเทศไทยหรือว่าโดนแบนเข้าประเทศอเมริกานะคะก็อย่านำสิ่งเหล่านี้มาเลยค่ะ แววขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่แววแปลมาจากเว็บไซต์ US Custom and Border Protection นะคะเดี๋ยวว่าจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะเผื่อท่านไหนอยากจะไปศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองแล้วก็อยากไปอัปเดตนะคะในเว็บไซต์เขาก็อาจจะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็ข้อมูลที่เรานำมาทำในคลิปเนี่ยนะคะก็จะแปลแล้วก็สรุปมาคร่าวๆนะคะเพื่อมาเล่าสู่กันฟังนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ที่ห้ามนำเข้ามาในอเมริกาก็คือพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าไวน์ยาดองเหล้าคงเหล้าขาวอะไรอย่างนี้เนาะก็อันนี้ไม่อนุญาตนะคะนอกเสียจากว่าคุณมีความจำเป็นต้องนำเข้ามาหรือว่าถ้ากรณีที่คุณเป็นนักธุรกิจแบบทำค้าขายขนส่งอะไรอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณต้องติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเข้ามานะคะคุณต้องมีใบ อนุญาตนำเข้ามาก่อนนะคะ อันนี้จริงๆอ่ะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราเช็คอินสนามบินอย่างเงี้ยพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาก็ไม่อนุญาตให้เรานำเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็พวก เครื่องดื่มที่เป็นของเหลวนะคะก็ไม่อนุญาตนำเข้ามาอยู่แล้วอันนี้จริงๆว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นพวกเซรามิกนะคะพวกของเซรามิกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแจกันถ้วยจานชามช้อนหรือว่าเป็นแก้วที่เป็นเซรามิกพวกนี้ค่ะ ทาง เว็บไซต์เนี่ยเขาระบุเลยว่าโดยเฉพาะถ้าคุณซื้อมาจากเม็กซิโก จีนฮ่องกงแล้วก็อินเดียเนี่ยคุณก็ต้องมีใบอนุญาตใบที่ยืนยันเป็นหลักฐานว่าพวกเซรามิกพวกนี้ค่ะมีการทดสอบสารตะกั่ว เพื่อมีการทดสอบการกระจายตัวของสารตะกั่วแล้วที่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่ออาหารการกินแล้วก็หรือว่าถ้าคุณซื้อมาเพื่อใช้ในการประดับตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีใบอนุญาต เพื่อแสดงให้ตม.ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกขนสัตว์นะคะ ขนหมาขนแมวต่างๆ ตัวนี้อันนี้คือห้ามนำเข้ามาเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องแมว น้องหมาอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่านำเข้าได้ไหม สามารถเข้ามาได้ไหม สามารถเข้ามาได้ค่ะ แต่ว่าตัวที่จะนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในอเมริกาเนี่ยก็จะมีขั้นตอนต่างๆมากมายนะคะ ว่าเพื่อนๆต้องทำการขออนุญาตต้องมีใบอนุญาตต่างๆ อันนี้เราไม่ทราบตอนนะคะ ต้องไปศึกษาหาอ่านจากเว็บไซต์อีกทีนึงเนาะ ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่อง วัคซีนที่ฉีดให้สัตว์เลี้ยงว่าไม่มีผลกระทบต่อ หรือว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะกระจายโรคหรือว่าเป็นภัยต่อมนุษย์นั่นเองค่ะ เนาะ ต่อมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสพยา อุปกรณ์เสพยาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มฉีดยา อะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์ในการเสพยานะคะ ยกเว้นว่าถ้าคุณมีความจำเป็นต้องนำเข้าตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นโรคเบาหวานที่คุณจะต้องนำเข็มฉีดยาเบาหวานประจำของคุณนะคะ เข้ามาเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ว่าคุณต้องมีใบอนุญาตจาก แพทย์ใบรับรองจากแพทย์ใบสั่งยาว่าเนี่ยคุณเป็นโรคเบาหวานนะอะไรเงี้ยต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวพวกยาต่างๆ ถ้าคุณจะนำเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาพาราเซตามอลยาพวกนี้ค่ะที่ใช้ในชีวิตประจำวันพาราเซตามอลเงี้ยอันนี้โอเคไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าควรเลือกยาที่มีฉลากเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าเป็นยาอื่นที่แบบ เป็นยาพิเศษไว้สำหรับรักษาโรคของคุณโดยเฉพาะหรือโรคประจำตัวของคุณเนี่ยคุณต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์ ใบรับรองแพทย์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ฉลากยาต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเหมือนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวน้องคนไทยนะคะที่เป็นน้องนัก คนไทยเนี่ย น้องเป็นนักศึกษาเนี่ยที่เดินทางมาแล้วนำตัวสเปรย์ฉีดถ้าจำไม่ผิดเป็นสเปรย์ฉีด อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยที่มีส่วนผสมของน้ำมันกัญชานะคะ อันนี้อยากให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่า เราเข้าใจว่าเพื่อนๆหรือว่าพ่อๆแม่ๆที่นั่งดูคลิปอยู่หรือว่าญาติๆนะคะที่แบบเป็นห่วงลูกหลานหรือตัวท่านเองเดินทางก็ให้ระมัดระวังเรื่องพวกยาด้วยนะคะว่า ต้องแน่ใจว่าไม่มี ส่วนผสมของสารเสพติดใดๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าตม.ตรวจพบแล้วเจอขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะกักตัวคุณกักขังคุณไว้แล้วก็ส่งตัวคุณกลับทันทีนะคะ แล้วก็ ที่หลักๆเลยที่ร้ายๆก็คือคุณเนี่ยจะถูก แบนเข้าประเทศอเมริกาด้วยนะคะก่อนนี้ก็ระวังให้ดีแต่ถ้าเหมือนที่เราบอกถ้าคุณมีความจำเป็นจริงๆอ่ะ อย่าลืมนะคะฉลากต้องเป็นภาษาอังกฤษมีใบรับรองแพทย์มีใบสั่งยาจากหมอเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนมีดต่างๆ หรือว่าอาวุธสงครามอันนี้ก็คือไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ตั้งแต่ด่านแรกตั้งแต่คุณเช็คอินที่สนามบินอยู่แล้วว่าเขาก็จะสแกนหมดเลย ถ้าคุณมีอาวุธหรืออะไรที่เป็นอาวุธได้นะเขาก็จะไม่อนุญาตให้คุณขึ้นเครื่องอยู่แล้วนะคะ นี่เราเชื่อว่าทุกคนทราบอยู่แล้ว ต่อมาจะเป็นสัตว์ป่าแล้วก็ปลาค่ะ สัตว์ป่าและปลาเนี่ยห้ามนำเข้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะกรณีใด ๆเลยนะคะ ก็คือเราคิดว่าไม่มีใครน่าจะนำเข้าสัตว์ป่าหรือปลาเข้ามาอยู่แล้วเนาะถ้าคุณอยากเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งที่อเมริกาได้ แล้วก็สัตว์ป่าแน่นอนว่าเป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์สงวนอยู่แล้ว กฎหมายของอเมริกาเขาไม่อนุญาตนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ โดยเฉพาะของที่ยังไม่สุกนะคะ ของดิบๆเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ต่างๆเนี่ยคือห้ามนำเข้าเลยนะคะ เพราะว่า คุณสามารถหาซื้อที่อเมริกาได้แล้วก็ พวก แต่ถ้าเป็นเหมือนตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเหมือนผลไม้ที่แบบคุณซื้อมาระหว่างรอเครื่องระหว่างต่อเครื่องแล้วคุณทานไม่หมดแบบจำนวนน้อยๆอันนี้ได้ค่ะเพราะว่ามันมีความสมเหตุสมผลเหมาะสำหรับการบริโภคแต่ถ้าคุณนำเข้ามาเป็นแบบลังใหญ่ๆเพื่อนำมา ค้าขายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือ ไม่ควรนำเข้ามานะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าแล้วพวกกรณีพวกผงปรุงรสคนออะไรอย่างนี้นำเข้ามาได้ไหมจริงๆตัวนี้นำเข้ามาได้นะคะเราก็เห็นเขานำเข้ามาเยอะอยู่นะคะแต่ว่า ไม่อยากให้เสี่ยงเพราะว่าตม.แต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็เข้มต่างกันเนาะบางคนเขาก็อนุโลมบางคนเขาก็ไม่คือไม่อยากให้มาเสี่ยงถามว่ามาซื้อที่อเมริกาได้ไหมมาซื้อได้ค่ะที่อเมริกามีเยอะมากเครื่องปรุงมาม่าต่างๆเนี่ยมีเยอะมากๆคือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการกินเลยนะคะอันนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องนำเข้ามาปลากระป๋องก็มีขายค่ะมาม่าก็มีขายมีทุกอย่างเลยที่เพื่อนๆอยากกินเนาะ ต่อมาก็จะเป็นพวกทองต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งทองรูปพรรณต่างๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆนำเข้ามาในกรณีที่ใส่เข้ามาแบบ เพื่อเป็นเครื่องประดับแบบ สวยงามอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่ถ้านำมาเป็นจำนวนมากอันเนี้ยไม่ได้นะคะก็คือตม.ก็ไม่ให้เข้าเหมือนกันเนาะ และสุดท้ายเลยนะคะก็คือของจำพวกเมล็ดพืชนะคะเมล็ดพืชแล้วก็ดินนะคะ เมล็ดพืชพืชดินเนี่ยทำไมทางอเมริกาถึงห้ามนำเข้าเพราะว่าของพวกนี้เป็น มันจะมีเชื้อราแล้วก็เป็นตัวพาหะนำโรคนำแมลงนะคะ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศทางอเมริกาเลยไม่อนุญาตให้นำเข้ามาเนาะดินก็เหมือนกันค่ะมี เอฟเฟกต์เหมือนกันเลย ถ้าใครเดินทางเข้ามาแล้วอยากมาปลูกพืชอยากมาทำสวนนะคะทำ กินเองเรารู้ว่าที่เนี่ยหาผักที่เราแบบกินที่ไทยยากมาก แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณสามารถสั่งพวกเมล็ดพันธุ์จากเว็บไซต์ Amazon ได้เลย เพราะว่าเขามีแบบเยอะมากๆขายแบบ เมล็ดพันธุ์พืชของไทย แล้วก็มีคนไทยที่ขายเมล็ดพันธุ์เยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าคุณจะ หาซื้อที่ไหนนะคะ หาซื้อไม่ยาก แล้วก็เม็ดพันธุ์อย่างเนี้ยมีขายตาม ห้างในอเมริกาเกือบทุกห้างเลยค่ะ อยากกินอะไรซื้อมาปลูกได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อย หากท่านไหนมีคำถามหรือมีอะไรอยากให้เราช่วยก็คอมเมนต์มาได้ใต้ คลิปนี้เลยนะคะ ยังไงเราขอกำลังใจกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง RealWaew สะใภ้อเมริกาด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข บ๊ายบาย